เอาละครับผมกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้มาอยู่กับผม meesombutgamer นะครับผมกับเกม Goblin Cleanup นะครับผมเป็นเกมที่เราจะต้อง ทำความสะอาดโถงดันเจี้ยนของเรานะครับผมให้มันสะอาดเอี่ยมเหมือนใหม่และนี่ก็จะเป็นตัว mimic ของเราที่คอยสวบเนื้อนะครับผมเป็นเสมือนตัวทำความสะอาดเคลื่อนที่นั่นเอง นี่มันมีไอ้นี่มันก็สะดวกดีเหมือนกันแฮะเดี๋ยวเราวางตัว mimic ของเราไว้ตรงนี้ก่อนนะครับอันนี้เป็นอะไรอยู่เนี่ยเฮ้ยคันโยกเหมือนเป็นคันโยกอะไรสักอย่างเดี๋ยวเราวางไว้ก่อนนะครับผมเอาล่ะอันดับแรกเราก็ต้องจัดโต๊ะจัดเตียงให้มันเข้าที่เข้าทางนะครับผมเดี๋ยวเราจะต้องหาของไอ้ตรงนี้มาให้ครบครันด้วยอันดับแรกเราก็สปาวตัวสลามผุงๆของเราออกมาก่อนเลยแล้วก็ทิ่ม ทิ่มทิ่มเข้าไปแบบนี้นะครับผมแล้วก็เช็ดรอยเลือดให้มันสะอาดเอี่ยม วีโอ้โหสะอาดเอี่ยมอ่องขนาดนี้ไม่มีที่ไหนสะอาดไปกว่านี้แล้วเอาล่ะเดี๋ยวเราเอาอันใหม่นะครับผมเพื่อความสบายใจเพราะเรามีเอ้ย โอ้ยนึกว่าจะทิ่มไม่โดนซะแล้วเป็นความสบายใจของเราเองนะครับผมในการ เก็บของเก็บสลามตัวใหม่ขึ้นมาไม่งั้นนะสลามเราจะเป็นรอยเลือดติดเลือดมาเราก็ต้องทิ้งอยู่ดีนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราเก็บธงเก็บถังที่มันกระจัดกระจายโอ้โห นี่มัน เลือดเนื้อเต็มไปหมดเลยนะครับผมเดี๋ยวเราเก็บตัวถังของเราเข้าด้านข้างแบบนี้ก่อนนะครับเราก็จะอุ้มไอตัว mimic Love Meat ของเราไป ไปคอยกินซากเนื้อตรงนี้นะครับผมแล้วตรงนี้มันก็ต้องสะอาดเอี่ยมแต่ว่าเราก็ต้องระวังให้ดีนะครับเราก็อาจจะโดนไอ้เจ้าโอ้ โห นี่มันกับดักเพชฌฆาตนี่ว่าเราต้องระวังด้วยนะครับผมมันจะมีกับดักแบบเนี้ยตามทางอยู่ตลอดเวลานะครับผมเราต้องระวังปุ่มบนพื้นไว้ให้ดีเลยไม่งั้นนะมีหวังลองเหยียบดิ โอ้โห น่ากลัวขนาดนี้รีไม่กล้าบอกตรงๆเอาละได้เวลาซับเลือดนะครับผมว่าเลือดแถวนี้มันเต็มไปหมดเลยแสดงว่ากับดักอันเนี้ยทำบางอย่างนะครับสวบกับตัวละครบางตัวจนเลือดอาบแบบ ติดผนังติดพื้นนี่เต็มไปหมดเลยโอ้ยผู้โชคร้ายคนนั้นจะเป็นใครกันเนาะโอ้สลามของเราได้ทำการมองมาแล้วนะครับผมเอาให้กับมิมิกินเราก็ไปเอาสลามใหม่กันนะครับผมจ้ว เราผลิตมาเรื่อยๆนะครับเพื่อความสบายใจของเรา เราก็ต้องเลี่ยง mimic นิดนึงนะครับเพราะ mimic ตัวนี้มันก็สวบเราได้เช่นกันนะครับไม่ใช่แค่ พวกก้อนเนื้ออย่างเดียวเราก็เป็นก้อนเนื้อชนิดหนึ่งให้ mimic สวบนะครับผมโอ้ตรงนี้ก็มีรอยเลือดนะครับผมเราก็ต้องเช็ดถูตรงนี้มี altar นะครับผมก็คือแท่นบูชาไว้ให้เราเกิดใหม่ตรงนี้ได้อ้าวโอ้โห ตรงนี้ก็มีกับดักเหรอเนี่ยเอ้ยโอ้ยจะอันตรายไปไหนครับเนี่ยโอ้โหเราเอานี่มาวางก่อนเลย บัว ตรงนี้มีกระถางต้นไม้นะครับผมเรานี่มาวางตรงนี้นะครับวางข้ามกำแพงอะไรเป็นไงทันสมัยไหมล่ะโอ้โหตรงนี้ก็ต้องเก็บหนังสือแล้วเนี่ยอยู่ตรงนี้หรือเปล่าบึงโอ้โหเข้าที่เข้าทางนะครับเมื่อกี้เหมือนเห็นเก้าอี้ นี่ก็เป็นหนังสือนะครับผมโอเคเก็บให้เข้าที่เข้าทาง หวังว่าคงไม่ต้องเรียงหนังสือให้ถูกนะครับ เรียงหนังสือตรงไหนก็ได้ไม่ว่ากันใช่หรือเปล่านี่นะครับเป็นหนังสืออีกหนึ่งเล่มเฮ้ย โอ้ เกือบโดนเสียบอะไรไม่ล่ะตรงนี้ก็ต้องเป็นเก้าอี้นะครับขออนุญาตใส่เก้าอี้เฮ้ยทำไมมันใส่ไม่ได้แล้ว อ๋อมันมีหนังสืออยู่ข้างล่างนี่เองโอ้หนังสือร่วงแม่เมื่อกี้ตกใจกับดักทำให้หนังสือร่วงอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นม้านั่งเล็กน้อยนะครับผมเอาล่ะเราไปเช็ดคราบเลือดกันหน่อยดีกว่าจึกซึก ตรงนี้เป็นหนังสืออีกหนึ่งเล่มนะครับผมมาดูกันสิว่าหนังสือเล่มนี้จะต้องไปอยู่ตรงไหนโอ้ตรงนี้มีหนามตุ้มฉิวนะครับเราต้องระวังหนามไว้ให้ดีไม่งั้นเราได้กลับไปเกิดบ่อนะครับผมว้าย ก็บอกอยู่แมปว่าให้ระวังเอ้ย ก็ให้ระวังหนามไว้ให้ดีแม่เรานี่ก็พูดไม่ทันขาดคำ ไอ้กระถางต้นไม้ต้นนี้มันจะต้องมาอยู่ตรงนี้นะครับผม มันก็จะต้องเติบโตด้วย กระถางเราก็ต้องเติบโตแต่เต็มพิกัดแบบนี้นะครับผม ของแบบนี้เราจะพลาดได้อย่างไรเอาละตรงนี้ก็ต้องเป็นตัวเก้าอี้นั่งนะครับผมพร้อมหนังสืออีกหนึ่งเล่มนะครับเราก็ต้องตามหาหนังสือมาโดยระวังกับดักบนพื้นเป็นที่อย่างดีนะครับผม ตรงนี้ก็ต้องเป็นม้านั่งนะครับเราจะจัดการม้านั่งไว้นั่งตรงนี้เลย วีเรามีปุ่มตะป่ำอยู่เต็มพื้นเลยนะครับผมเราเอาหนังสือไปไว้ข้างในก่อนนะครับ ตรงนี้ต้องการโอ้โหงั้นเจอหนังสือแล้วเราวางไว้ตรงนี้เล่มหนึ่งแล้วกันนะครับผมเราก็เอาเล่มนี้ เราลืมตลอดเลยว่าตรงนี้มันมีกับดักปุ่มพิฆาตอยู่โอ้โห นี่มันยากจริงๆนะครับผมตรงนี้โอ้โหดูมองแทบไม่ออกอะมันมีรอยเลือดอยู่อะครับผมทุกคนเฮ้ยโอ้โหวางเข้าที่หน่อยเราก็เช็ดเลือดเอาเฮ้ยสรามเราก็ไปด้วยกันเหรอเนี่ยโอ้โหเราก็ต้องไปไกลดิงานเนี้ยโอ้เราก็ต้องเอาตัวเดี๋ยวเรากลับไปเอาไอ้นั่นพอดีเลยครับผม เป็นตัว mimic ของเรานะครับไอ้ โอ้ยเกือบไป ต้องระวังทั้งตรงนู้นระวังทั้งโอ้ย โอ้สลามของเรากลายเป็นก้อนใหญ่ได้ด้วยเหรอ โอ้นี่มันเจ๋งแจ๋วกระเทียมเจียวนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราอุ้มเจ้า mimic ของเราไปด้วยนะครับผมเราต้องระวังกับดักบนพื้นไว้ให้ดีตรงนี้กับดักหนาแน่นนะครับผมอารา mimic ฉันมีก้อนเนื้อให้เจ้ากินสวบหน่อย ระวัง mimic ไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้เราต้องเช็ดรอยเลือดให้ดีเราจะได้ไม่ต้องกลับมาเช็ดให้เหนื่อยอีกรอบหนึ่งนะครับ เรามาหาของเก็บเข้าที่ให้ดีดีกว่าเช็ดรอยเลือดตรงนี้ ที่เราพลาดไปนะครับ น่าใช่เลือดเราหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับผมอันดับแรกเราก็วางโต๊ะไม้ตรงนี้ก่อนเลยนะครับเป็นม้านั่งอันเล็กนิดหนึ่งนะครับ อันเล็กแบบนึกๆหนึ่งเอาล่ะเช็ดคราบเลือดกันต่อจั่ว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  ตรงนี้ก็มีคราบเลือดด้วยนะครับจั่วจั่ว จั่วจั่ว จั่วจั่ว เอาหุ้ยตรงนี้จั่วไม่สะอาดนะ เราก็เอ้ย เอ้ยโอ้โห เราลำบากแล้วไงโอ้โหนี่มันทำให้แบบ ทำให้เราต้องเช็ดใหม่นะครับผมสลามของเราก็ใกล้แล้วนะใกล้จะม่องแล้ว โอ้ย โอ้ไม่ได้นะตรงนี้อันตรายมาก เราต้องเช็ดคราบเลือด สลามของเราม่องพอดีและเราก็ต้องระวังให้อย่างดีนะครับ ป้องกันการที่ก้อนเนี้ยจะไปโดนกำแพงเอาเดี๋ยวเราจะลำบากนะครับผมกินเข้าไปมิมิก อร่อยไหม อร่อยไหมล่ะเดี๋ยวเรากลับไปเอาสลามนะครับสวบ เราได้สลามไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมโอ้โหเย่เรามาถึงตรงนี้แล้วนะครับผมเราก็มาเช็ดตรงนี้เดี๋ยวเราเอาโต๊ะนี้กลับไปใส่ตรงนู้นก่อนนะครับผมเราต้องระวังกับดักบนพื้นไว้ให้ดีนะครับเราต้องเดินอ้อมนิดนึงนะตรงนี้เรายังขาดม้านั่งอยู่ตัวหนึ่งนะครับเราจำได้เป็นอย่างดีเราก็มาใส่เรียบร้อยกันแล้วนะครับผมต่อไปเราจะเดินทางมาทำความสะอาดอย่างพื้นที่ตรงนี้นะครับเอาโต๊ะวางก่อนเลยนะเป็นตัวเก้าอี้นะครับผมเก้าอี้1เก้าอี้2ก็วางให้เรียบร้อยตรงนี้มีคราบเลือดก็ต้องเช็ดให้สะอาดนะครับผมโอ้ยตรงนี้มีกล่องสมบัติหลงเหลืออยู่ด้วยตรงนี้มีหนังสือให้วางนะครับเราก็ต้องวางให้เรียบร้อยตรงนี้เช็ดคราบเลือดนิดนึงคราบเลือดหมดหรือยังตรงนี้คราบเลือดเหลืออีก1จุดนะครับผมตรงนี้ต้องการเก้าอี้1ตัวนะครับเราก็มาเช็ดคราบเลือดตรงนี้กันเลยเรียบร้อยครับตรงนี้คราบเลือดเราเก็บสะอาดเว้ยยังมีชั้นบนอีกเหรอเนี่ยโอ้โหเนี่ยเราจะต้องขึ้นไปหาทางขึ้นไปยังชั้นบนนะครับผมโอ้ยตรงนี้ไม่ได้มีแค่ชั้นเดียวนะเนี่ยโอ้โหมันช่างซับซ้อนซะเหลือเกินนะเอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาฝั่งนี้กันนะครับผมเดี๋ยวเราจะเจอเก้าอี้1ตัวนะครับเราเอามาวางไว้ ตัวก่อนเลยดีกว่าวางไว้ตรงนี้นะครับผมโอ้โห เราจะเก็บที่นั่งครบแล้วนะครับโอ้โหนี่เหมือนจะเป็นบันไดสูงชันนะครับผมแล้วเหมือนจะเจอเก้าอี้หนึ่งตัวนะครับเดี๋ยววาง mimic ไว้ก่อนเราเอาเก้าอี้ไปวางกันนะครับผมและตรงนี้ก็ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับโต๊ะนั่งของเราเอาล่ะเรามาเช็ดพื้นกันสักหน่อยนะครับผมเราป้อนเนื้อให้ mimic กินก่อนนะครับ mimic จะได้อิ่มจะได้ไม่กินเรานะ เดี๋ยวนะทุกคน นั่นมัน ลูกตายิงเลเซอร์นี่นาเราจะต้องเข้าไปเอาไอ้ลูกตานี้ออกก่อนนะครับทุกคนไม่งั้นนะ มันจะยิงได้นะครับมันโหไม่งั้นเละเทะสมานเตเมาเลยนะโอ้โหเหมือนตรงนี้เราจะเจอคันโยกนะครับผมเป็น ตัวเครื่องอะไรสักอย่างนะไม่แน่ใจเดี๋ยวเราจะต้องเอาคันโยกมาลองใส่กันนะทุกคน ไปเราจำได้นะว่าเรามีคันโยกอยู่ตรงนี้นะครับเราทิ้งไว้นะนี่ไงเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับว่าคันโยกตัวนี้ทำอะไรได้นะ หุยเหมือนจะเป็นของใหม่นะขออนุญาตใส่หน่อย ตรงนี้ทำอะไรได้ครับพี่ ตรงนี้มันทำอะไรได้ครับ ไหนพี่ลองทำงานให้ผมดูหน่อยได้เปล่าเฮ้ย โอ้ผมสามารถใส่เนื้อเข้าไปได้ไหม อึชอึชไม่ได้นะโอ้ก็ต้องโยนให้ mimic กินนะครับตอนนี้เฮ้ยทุกคนเหมือนเราจะเจอโอ้โหถังอะไรสักอย่างนะครับน่าจะเป็นท่อนะเราน่าจะต้องเอามาใส่ตรงนี้นะครับผมโหชัดเลยโอ้โหนี่มันเราสมบูรณ์แล้วนะครับผมเป็นนี่เป็นเตาเผาไม้นะครับ โอ้โหนี่มันทำเนื้อย่างหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยตรงนี้มันทำอะไรได้ทุกคน เฮ้ยเนี่ยเราสลามมาย่างได้ด้วยนะทุกคนโอ้โห นี่มันไม่ธรรมดานะครับผมเราทำกับเลือดได้ไหมโอ้โหนี่มันเราลบล้างรอยเลือดได้ฆ่าเชื้อไปในตัวนะโอ้นี่มันไม่ธรรมดานะครับโอ้โหนี่มันเช็ดแบบหมู่โอ้นี่มันพลังวิเศษชัด เราเช็ดทีเดียวได้ถึง3 4 5เลยนะครับผม ทำความสะอาดเลือดแบบ double double โอ้โห ทำความสะอาดได้แบบชิวจัดชิวจัด ลบล้างรอยเลือดแบบชิวจัดโอ้โห ผมไม่ธรรมดาครับโอ้โห ก็สลามมาพี่ติดไฟน้อง อ้าวเฮ้ยสลามดำเดี๋ยวก่อนโอ้ขอปิ้งย่างหน่อยโอ้สลามเรากลับมาเหมือนใหม่ครับ ฆ่าเชื้อไปในตัวอย่างง่ายได้โอ้โหสะอาดทุกซอกทุกมุม แม้แต่รอยเดียวก็ไม่เหลือเช็ดแบบซุ่ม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 โอ้โห นี่มันเกินไปแล้วอะพี่เอาล่ะเหมือนเราจะเจอกุญแจดอกหนึ่งนะครับผมกุญแจนี้น่าจะต้องเอาไปเสียบกับประตูบานนั้นนะเราก็สามารถเปิดประตูบานนั้นได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปเสียบเพื่อเปิดประตูกันนะครับผมโอ้โหนี่แหละคือเป้าหมายที่เราต้องการ เปิดประตูที่เรียบร้อยนะครับเหมือนข้างหน้าจะมีอะไรด้วยนะน่ากลัวเป็นบ้าเลยครับมาเจ้า mimic เอ็งกินเนื้อก้อนนี้เข้าไปแบบอิ่มๆหน่อยสิโอ้โหเอ็งกินเนื้อก้อนนี้ด้วย แบบอิ่มๆครับข้างหน้านั้นมันมีปืนพ่นไฟด้วยเนี่ยโอ้โห เราฝาก mimic ไว้แถวนี้ก่อนนะครับผมไม่งั้นไปต่อเดี๋ยว mimic งาบเรานะตรงนี้ก็ทำความสะอาดเลือดกันหน่อย สะอาดหมดจดสะอาดหมดจด เช็ดทีเดียวได้ถึง2ฆ่าเชื้อแบบเต็มพิกัดนะครับ โอ้ตรงนี้เอาไปให้ mimic กินก่อนนะครับทุกคน อันนี้ด้วยนะครับผม mimic กินแบบอร่อยอร่อยนะครับ เอ้าตรงนี้มีแท่นบูชานะครับผมเราเปิดไว้ก่อนเลยนะครับเผื่อเรากลับชาติไปเกิดใหม่นะ บางทีเราก็มีพลาดกันได้นะครับผมเอาเก้าอี้มาวางไว้ตรงนี้ตัวหนึ่งนะ เรียบร้อยครับผมโอ้โหตรงนี้เหมือนเราจะต้องโดดข้ามไปนะเราน่าจะต้องไปพร้อม mimic นะครับเพื่อความสะดวกสบายฝั่งนู้นไม่น่าจะมี mimic ให้นะ แต่เหมือนเราอยากไปดูตรงนู้นก่อนว่าตรงนู้นมีอะไรก่อนที่เราจะโดดข้ามไปนะครับเราเช็ดรอยเลือดให้เรียบร้อยก่อนสะอาดจั๊วสะอาดจั๊ว เราวิ่งมานี่โอ้โหในนี้มี ก้อนเนื้อต้อนรับอยู่นะครับผมเราต้องระวังให้ดีนะครับเราออกมาตอนนี้แหละเราก็เอาเนื้อไปให้ mimic สวบนะครับ เราต้องเอาออกมาทีละอย่างนะครับผมอันดับแรกก็เช็ดก้อนเนื้อก่อนเลยเราก็เอาหนังสือออกมา วางไว้ตรงที่วางประจำของมันตรงนี้นะครับผมขาดเก้าอี้นะและไอ้หอกตรงนี้เอาไปไว้ไหนก็ไม่รู้เราแอบก่อนเรามาดูสถานการณ์ก่อนนะครับว่าตรงนี้แอบได้หรือเปล่าโอ้ยตรงนี้มีวาล์วตรงนี้มีเก้าอี้นะครับผมโอ้โหอันตรายจริงๆแล้วโยนเก้าอี้ไป เราดูซิว่าเก้าอี้เรารอดไหมตรงนี้เราเอาวาล์วไปก่อนนะครับไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเจอกับอะไรแต่เราเอาไปก่อนโอ้โหเราเจอแล้วนะตรงนี้เหมือนจะมีซากแล้วตรงนี้จะต้องเอาสมบัติตรงนั้นมาใส่ตรงนี้โอ้โหนี่มันเกินไปแล้วโอ้โหเดียนะเราต้องหาตัวท่อมาเราเจอท่อแล้ว มันช่างโป๊ะเชะโบ๊ะเบะอะไรขนาดนี้เราก็เผากันเลยดิครับสลามน้อยของเราจะต้องถูกเผาให้มันทำความสะอาดได้เอี่ยมอ่องเหมือนใหม่นะครับผมโอ้โหเราอันดับแรกก็เอาเก้าอี้ตัวนี้มาวางให้เป็นระเบียบก่อนเลยมันก็ต้องถูกวางให้ตรงระเบียบหน่อยไอ้กล่องนี้ด้วยเช่นกันนะครับผม เราก็เอาก้อนเนื้อไป โยนไปให้ mimic กินตรงนู้นนะครับผมแล้วเราก็โยนอีกก้อนหนึ่งไปให้ mimic กินตรงนู้นนะครับโอเคเราเก้าอี้มาวางไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผมแล้วเราก็เช็ดรอยเลือดที่เราโยนก้อนเนื้อมาให้เรียบร้อยนะ เรียบร้อยสะอาดเอี่ยมอ่องทุกซอกทุกมุมเราเอาเจ้าก้อนเนื้อไปให้ mimic กิน สวบ mimic เราตัวสวาปามอยู่แล้วนะครับผมเรียบร้อยสะอาดเอี่ยมอ่องทุกอนูทุกเม็ดเอาล่ะเหมือนเราจะต้องไปเพราะ mimic ตัวนี้นะครับผมเราจะต้องระวังให้ดีนะเราต้องกระโดด2ต่อแบบจุ๊ๆนะครับผมเรามาเริ่มกันเลยดีกว่า1 2 3 3โอ้โห Mimic อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งเหรอเนี่ยโอ้โหเราจะอุ้มเจ้า mimic ตรงนี้มาทำไมเนี่ยโอ้โหนี่มันเสียเวลาเป็นบ้าเลย โอ้ยโอ้ my god แล้วเราก็ต้องมาคอยระวัง mimic สวาสวบเรานะครับผมเราต้องระวังเป็นอย่างดีนะครับไม่งั้นเรากลับชาติไปเกิดใหม่แน่นอน กินให้อิ่มลูกอย่ากินเราก็พอโอ้พี่ตัวนี้เราก็ไปฝากไว้ฝั่งนู้นก่อนเลยนะครับผมเราจะไม่วิ่งไปนะครับไอ้แก้วอันนี้ก็เช่นกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะฝากไว้ฝั่งนู้นกันเลยนะครับเราค่อยเก็บเอาไปวางทีเดียวส่วน mimic ตรงนี้เนี่ยเราให้หันหน้าเข้ามุมไว้เหมือนคนกระทำความผิดนะครับผม เราก็ต้องระวังให้ดีนะไม่งั้น ตัว mimic เราซวบเราได้นะครับเอาไปกินเข้าไป กินให้มันอิ่มๆจะได้ไม่ต้องมาซวบเราทีหลังนะครับตรงนี้เราก็ต้องระวังเชือกให้ดีนะครับผมเดี๋ยวเราจะเจอแล้วว่าตัวธนูเราจะต้องเอามาใส่ตรงนี้ให้ดีนะครับผม โอ้โหตรงนี้เหมือนจะเป็นทางไปต่อเราน่าจะต้องอุ้ม mimic มานะครับแต่ก่อนอื่นเลยเราจะต้องข้ามฝั่งไปเอาธนูมาอันหนึ่งดอกหนึ่งนะครับผมเพื่อที่จะเอามาสวมใส่ครับแล้วเราก็จะเอาแก้วเนี่ยไปเก็บในกล่องสมบัติด้านหน้านี้นะครับผมโอเคมาเก็บเรียบร้อยครับผมเก็บเป็นอย่างดีโอเคเดี๋ยวเราไปเอาอีกแก้วหนึ่งนะครับผมฝั่งนู้นนะโอเคและนี่ก็คือสมบัติของเราฝั่งนี้นะครับผมเราเก็บมาเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะเอาไปใส่กล่องสมบัติอันนั้นกันนะครับผมเรามาถึงแล้วนะครับเราก็ใส่กล่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วโอ้โหเรานี่มันสู้ชีวิตจริงๆโอเคเราอุ้มเจ้า mimic มาแล้วเราจะต้องระวังไอ้เชือกเส้นนี้ไว้ให้ดีนะครับผมไม่งั้นไอ้ธนูดอกนี้มันจะยิงเราแบบวุบได้นะครับ เราก็ต้องหัน mimic มาฝั่งนี้เราก็ต้องคอยทำความสะอาดให้ดีนะครับเช็ด1ได้ถึง3โอ้โหตรงนี้มีปุ่มๆอยู่นะครับผมต้องระวังโอ้ตรงนี้ก็มีปุ่มๆเหมือนเนี่ยโอ้โหมีรอยเลือดอีกต่างหากเราก็เก็บก้อนเนื้อมานะครับโยนให้ mimic กิน mimic เราก็ต้องสวาปามเป็นพิเศษกันหน่อยตรงนี้เราก็ต้องระวังเป็นพิเศษเช่นกันนะครับผมเหมือนจะมีกับดักอยู่เต็มไปหมดเลยเฮ้ย รอดมาอย่างปลอดภัยดีโอ้โหเหมือนตรงนี้จะมีมานั่งนะครับเราเอามานั่งมาใส่ก่อนนะครับผมเราก็เช็ดตรงนี้ให้เรียบร้อยตรงนี้มี mimic ไหมเอ่ยตรงนี้ไม่มี mimic เลยนะครับเราจะต้องอุ้ม mimic มาเพื่อความสะดวกงดง่าย กันในการทำงานของเรานะครับ เราก็เอาธนูไปใส่กันสักหน่อยก่อนที่จะ โอ้โหเมื่อกี้เราเหยียบปุ่มเราเกือบตายไปแล้วไงทุกคนโอ้โหเมื่อกี้สะดุ้งเฮือกใหญ่เลยโอ้โหวิ่งเพลินไปหน่อยนะต้องระวังปุ่มนิดนึงนะทุกคนเราพยายามมองพื้นมองทางด้วยนะครับไม่งั้นเราอาจจะเสียชีวิตได้นะครับผมอ้าวเฮ้ยโอ้โหมาเจอ mimic อีกแล้วแล้วเราจะอุ้ม mimic มาทำไมครับเนี่ยโอ้โหเสียเวลาเป็นบ้า แม่เหมือนข้างล่างจะต้องการกล่องสมบัติอันหนึ่งนะครับถ้าจำไม่ผิดตรงนั้นไงเราก็โยนไปข้างล่างก่อนเลยเราก็ต้องการโต๊ะกลมนะครับข้างบนนี้น่าจะมีโต๊ะกลมอยู่โต๊ะหนึ่งนะโอ้โหเราก็ต้องใส่หนังสือให้เรียบร้อยนะครับผมไหนๆ mimic ก็มาเยอะแล้วเราก็แบ่งกันกินหน่อยนะครับเพื่อความสบายใจ อิ่มๆอร่อยนะลูกโอเคเหมือนแล้วเราจะเห็นโต๊ะกลมตรงนั้นอีกโต๊ะหนึ่งนะครับก็ผมคาดเดาว่าน่าจะเป็นโต๊ะนี้แหละเราก็โยนไปข้างล่างให้หมดเพื่อที่จะเตรียมลงไปประกอบให้มันสมบูรณ์ดีนะครับผมเราเอากล่องนี้มาวางไว้ตรงนี้โบ๊ะเราเอาเก้าอี้มาวางจัดเข้าที่ให้เรียบร้อยนะครับผม ตรงนี้มันก็ต้องการมานั่งหน่อยหนึ่งนะครับขาดหนังสืออีก2เล่มนะตรงนี้อยู่ตรงนี้เล่มหนึ่งนะครับผมเรียบร้อยครับเราวางหนังสือ1เล่มเป็นที่เรียบร้อยเอ้ยตรงนี้มานั่งมันจะเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ยโอ้โหข้างล่างต้องการมานั่งไหมเอ่ยโอ้โหเหมือนตรงนี้จะต้องการมานั่งอีกหนึ่งนะครับผมเราก็ต้องการหนังสือตรงนู้นอีก1เล่มนะครับเรียบร้อยเราวางหนังสือเป็นที่เรียบร้อยนะตรงนี้มีมานั่งอีกหนึ่งเฮ้ยมานั่งมันจะเยอะไปไหนเนี่ยโอ้โหจำไม่ได้แล้วเราต้องเอามานั่งไปวางไว้ตรงไหน โอ้ยตรงนี้ก็ต้องการกระป๋องนะครับเราต้องเดินระวัง mimic กันหน่อยนะตรงนี้มีสมบัตินะครับเราต้องเอา mimic เนี่ยหันหน้าหนีเราไปก่อนนะครับเราก็หยิบสมบัติขึ้นมาเพื่อที่จะเตรียมไปใส่อย่างตรงนู้นนะครับผมเหนือสิ่งอื่นใดเลยเราเหลือเก้าอี้อีกตัวหนึ่งนะครับผมเราไม่รู้ว่าจะต้องเอาเก้าอี้ตัวนี้ไปวางไว้ตรงไหนนะครับผมเดี๋ยวเรา ค่อยๆเดินตามหากันนะครับผมเราเอาติดตัวไปด้วยไปเลยเจ้าเก้าอี้ของรักของข้าเดี๋ยวเราเอาถ้วยนี้ไปพร้อมกันเอ้ย โอ้โหลืมไอ้ปุ่มนี้อีกแล้วนะครับเราต้องระวังกับดักตรงนี้ด้วยนะครับเราโยนถ้วยไหใบชามเราอันนี้ไปก่อนนะครับแล้วเราก็ ระวังให้ดีเราก็โดด เรารอดปลอดภัยแล้วนะครับเก้าอี้นี้เราต้องเอาไปวางไว้ไหนนะโอ้โห เอาฝากไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราเอาสมบัติของเราอันนี้เนี่ยไปวางที่ตรงนั้นให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมมาแล้วจ้าบุ้งเรียบร้อยครับเราทำการปิดกล่องสมบัติเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมที่เหลือเราก็แค่เดินกลับที่กลับทางนะครับ เราสามารถหยุดไอ้นี่ไว้ก่อนได้ไหมเราก็หยุดได้นี่หว่าโอ้โหพลังของเรามีไว้ใช้ เกือบไปแล้วนะครับท่านผู้ชมโอ้โหเกือบจะสิ้นมารายหายใจไปแล้วนะเมื่อกี้เราพกเก้าอี้ยอดรักของเราไปด้วยนะครับเราไม่รู้ว่าต้องเอาไปวางไว้ไหนนะครับโอ้เหมือนเราจะเจอแล้วนะครับผมนั่นก็คือที่วางเก้าอี้ยอดรักของเรานี่เองอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับทุกคนโอ้โห วางเรียบร้อยแล้วเราจุดประกายไฟข้างบนนิดนึงนะเราก็ต้องไปวางสมบัติตรงนี้ให้เรียบร้อยครับผมโอ้โหแล้วก็โต๊ะวงกลมของเราที่เราโยนลงมานะครับตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วตอนนี้เราเหลือใส่มานาอีก1จุดนะครับผมแล้วก็เหลือกับดักอีก1จุดนะครับที่เราจะต้องเติมเต็มโอเคเราจะต้องเอาเถาวัลย์นี้ออกนั่นเองนะครับผมเราก็เรียบร้อยครับตอนนี้เหลือกับดักอีก1จุดนะครับผมไอ้กับดักจุดนั้นเนี่ยเราจำได้เป็นอย่างดีเลยโอ้ย โอ้ เกือบไปนะครับผมไอ้จุดนั้นก็คือจุดลูกตานะครับเราจะต้องเอาลูกตาไปวางกลับเข้าที่ให้เรียบร้อยนะมันถึงจะผ่านภารกิจนะครับผมนั่นก็คือลูกตาดวงนี้นั่นเอง พอเราวางปั๊บเราก็ต้องระวังให้ดีนะครับเดี๋ยวมันจะมองเราโอ้ยเราก็ต้อง แอบโอ้โห โอ้โหมันเป็นเลเซอร์นะครับโอ้ แต่ไม่เป็นไรครับเรากลับมาเกิดในจุดที่เรา ใกล้นั่นเองเราก็เสร็จภารกิจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมมาดึงกันโยกกันดีกว่าเรียบร้อยเย่ เสร็จภารกิจนะครับผม โอ้เราก็ใช้เวลาไปกว่า36นาทีกันเลยทีเดียวเชียวนะครับเอาล่ะกระผม meesombutgamer ก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมเป็นอย่างมากเลยนะครับที่รับชมมาจนถึงตอนนี้นะครับผมเกมนี้ก็ชื่อว่า Goblin Cleanup นะครับผมไปสามารถไปโหลดมาเล่นได้ใน Steam เลยนะครับผม เราก็มาทำความสะอาดดันเจี้ยนกันเถอะโอ้โหมันช่างสนุกสนานอะไรเช่นนี้นะครับ วันนี้กระผมmeesombutgamerก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมหากชอบหรือถูกใจก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมส่วนวันนี้กระผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ